สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้อาเปียกก็จะพามาแนะนำ ร้านอาหารนะครับกับคาเฟ่นะครับซึ่งอยู่ชานเมืองนะครับตำบลหมูม่นบ้านหมูม่นนะครับ ที่นี่อาเปียกกับลุงตึงนะครับ ผ่านไปมาหลายครั้งก็ไม่เคยแวะสักที คิดว่าเป็นอะไรเป็นหมู่บ้านหรือบ้านคน พอทราบข่าวว่านี่คือ ร้านอาหารและร้านกาแฟก็เลยแวะชมอยู่ครับ เข้ามาชมกันครับว่าร้านอากาศ Cuisine and Cafe คือเป็นอย่างไรนะครับ มี บรรยากาศเป็นอย่างไร คำว่า Cuisine นะครับ เป็นการ cooking นะครับ หรือการปรุงอาหาร การครัวห้องครัวก็ได้ครับ อาเปียกกับลุงตึงก็สั่งกาแฟกลับบ้านครับ เพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะแวะร้านนี้นะครับ ร้านอากาศ ก็เลยสั่งกลับบ้านไปนะครับ ก็ขอปิดเสียงนะครับ เพราะว่า มีเสียงดนตรีก็เลยไม่มีเสียงสนทนากันนะครับในการสั่งของนะครับ เค้กน่าทานมากครับ มีเค้กส้มด้วยนะครับ อาเปียกจะชอบสั่งเค้กส้มกับอเมริกาโน่ร้อนทานนะครับ มาดูบรรยากาศภายในร้านครับ ตกแต่งได้ดีมาก น่านั่งนะครับ ชิลๆฟังเพลงเพราะๆนะครับ นี่ครับขนมปังก็น่าทานนะครับทำใหม่ๆสดๆนะครับ ร้านอากาศนะครับเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ อันนี้เป็นโซนของคาเฟ่แต่ก็สั่งอาหารได้นะครับ ก็มีอีก แยกอีกเรือนหนึ่งนะครับ เป็นร้านอาหารเป็นภัตตาคารนะครับ อาเปียกชอบในการสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษของร้านอากาศนี้มากนะครับ ขึ้นด้วยตัว R เหมือนกับ ช่องของอาเปียกเลยนะครับ มาชมบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ มีมุมมีที่นั่งให้ดื่มกาแฟและทานอาหารชิลๆนะครับ หลายมุมนะครับ นี่คือโซนบรรยากาศหลังร้านครับ มีต้นไม้ใหญ่ดูร่มรื่นนะครับ ติดกับทุ่งนาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลในการทำนานะครับ สักพักก็คงจะเขียวขจี ก็ได้บรรยากาศนะครับ ถ้าเพื่อนๆมานั่งดื่มกาแฟนั่งทานอาหารชิลๆนะครับ ชานเมืองอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้านะครับ ก็มีซุ้มต้นไม้ มีต้นไม้เขียวขจีนะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งนะครับ เลือกนั่งได้ชิลๆนะครับ มาคนเดียวก็ได้ มาเป็นคู่ก็ได้ มาเป็นครอบครัวก็ยิ่งดีนะครับ ก็ได้เวลาอำลาพาจากแล้วนะครับ ผมกับลุงตึงนะครับ ก็ขอบายบายสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ